กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะสวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคลิปนี้มีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วนะสำหรับใครที่สนใจนะที่จะไปร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ผู้คนสนใจที่จะทำบุญนะ ข้ามปีนะหรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะจังหวัดเพชรบูรณ์มีอีกหนึ่งวัดนะคะที่มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะให้ทุกท่านได้ไปร่วมบุญนะเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะวัดนี้ชื่อว่าวัดป่าเขาช่องลมนะตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะงานมีวันที่ 27 ธันวาคมนะแล้วก็สิ้นสุดวันที่ 5 มกราคมนะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะวางแผนนะ การทำงานได้เลยนะเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองได้ไปร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต ที่จะถึงนี้หรือว่าเป็นบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อย่างสบายอกสบายใจนะคะท่านใดสนใจก็ลองติดต่อนะหรือว่าลองดูแมป Google นะว่ามีทางใดบ้างนะที่จะไปร่วมงานได้นะสำหรับคลิปนี้นะก็ประชาสัมพันธ์พอสมควรสำหรับข่าวสารงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังแล้วก็รับชมจนจบคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ